เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ท่านภัคพงศ์ ทวิวัฒน์ ท่านประธานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ท่านศาสตราจารย์ดร.สนิท อักษรแก้ว ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วันชัย สุขนันท์ ท่านคณบดีคณะวิทยาการจัดการ ผู้แทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากร ท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเพชรบุรี ท่านผู้บริหารจากมหาวิทยาลัยศิลปากร รวมถึงท่านผู้แทนชุมชน ท่านผู้แทนภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ท่านครูช่างเมืองเพชรบุรี คณะผู้วิจัย สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมที่มีความสำคัญในการที่จะนำผลสำเร็จจากงานวิจัย ได้ส่งมอบให้กับการใช้ประโยชน์ในภาคพื้นที่ ซึ่งโครงการเรื่องการพัฒนาชุมชนต้นแบบด้วยการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และยั่งยืน เพื่อยกระดับจังหวัดเพชรบุรีเป็นเมืองสร้างสรรค์ ได้มีการเดินหน้าโครงการมาช่วงปี ก่อนหน้าที่โครงการจะเสร็จสิ้น ได้มีโอกาสได้รับฟังข้อคิดเห็นโจทย์ความต้องการ และรวมถึงการแลกเปลี่ยนกับท่านผู้บริหารของทางพื้นที่ในประเด็นเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับ โดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.ประสงค์ชัย ทัพสุนนท์ พร้อมทั้งทีมงาน ได้ร่วมกันที่จะขับเคลื่อนโครงการดังกล่าว และได้สร้างสรรค์ให้เกิดนวัตกรรมเพื่อที่จะยกระดับในการพัฒนาพื้นที่ โดยมีจังหวัดเพชรบุรีเป็นเป้าหมายสำคัญในการนำสู่เมืองสร้างสรรค์ ซึ่งในการขับเคลื่อนและการพัฒนาประเทศด้วยองค์ความรู้จากงานวิจัยและนวัตกรรม ซึ่งทางอวช.ได้เล็งเห็นในส่วนของการดำเนินการต่างๆ ที่เชื่อมโยงกับงานที่เป็นกลไกสำคัญในอีกหลากหลายรูปแบบ ซึ่งนอกเหนือจากในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับภาคพื้นที่โดยงานวิจัยนวัตกรรมแล้ว วช.ก็ยังให้ความสำคัญกับการเชื่อมโยงแผนงานโครงการต่างๆ กับการส่งเสริมในส่วนของบุคลากรผู้มีความเชี่ยวชาญ โดยเฉพาะภูมิปัญญาองค์ความรู้ในท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับงานเชิงสร้างสรรค์งานศิลป์ ซึ่งในบทบาทตรงนี้ วช.ได้มุ่งเน้นในเรื่องของการนำผลงานวิจัยและการถ่ายทอดความรู้สู่การใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศ โดยมุ่งหวังที่จะตอบโจทย์ทั้งในส่วนงานที่เกี่ยวข้องกับภาคชุมชน ภาคสังคม ภาคการผลิต และมุ่งหวังที่จะได้ใช้พื้นที่ต้นแบบของจังหวัดเพชรบุรี เป็นโมเดลนำร่องให้กับอีกหลาย ๆ จังหวัดที่จะนำรูปแบบการดำเนินการจากการนำเรื่องของงานวิจัยนวัตกรรมไปขับเคลื่อนเพิ่มประสิทธิภาพ สร้างสรรค์กระบวนการยกระดับคุณภาพชีวิต สร้างรายได้ และยังทำให้เศรษฐกิจในองค์รวมของเพชรบุรีได้มีการยกระดับตามเป้าหมายที่วางไว้ ซึ่งในการส่งเสริมและสนับสนุนภายใต้โครงการนี้ ถือว่าทางมหาวิทยาลัยศิลปากรได้ประสบผลสำเร็จในกระบวนการดำเนินงานที่นอกเหนือจากการใช้มิติทางวิชาการในการที่จะดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องวิจัยนวัตกรรม ยังสามารถที่จะใช้กระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมเข้าสู่พื้นที่ในการที่จะยกระดับพื้นที่จังหวัด โดยใช้กระบวนการจากงานวิจัย จากนวัตกรรม จากเทคโนโลยี จากความเชี่ยวชาญ โดยการทำงานอย่างมีส่วนร่วมกับภาคชุมชน ภาคประชาสังคม และเห็นภาพของผลิตภัณฑ์ต่างๆ เห็นภาพของตัวชุดข้อมูลความรู้ที่มีการจัดทำได้อย่างเป็นกระบวนการ ทั้งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความรู้ของท้องถิ่น ความรู้ของชุมชน ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ของจังหวัด และยังยกต่อไปถึงเรื่องของการนำไปใช้ในการขับเคลื่อนเชิงนโยบาย ในมุมมองของการสร้างอัตลักษณ์ให้กับจังหวัดเพชรบุรี และเป็นที่น่ายินดีที่ทราบว่าทางโครงการวิจัยนะคะ โดยทางมหาวิทยาลัยศิลปากรได้มีการทำงานร่วมกับทางจังหวัดเพชรบุรีอย่างเข้มแข็งในการใช้กระบวนการของโครงการเป็นส่วนหนึ่งของการเข้าสู่โครงการในเรื่องของการประกวดนะคะ ในรูปแบบของเมืองต้นแบบเมืองสร้างสรรค์ที่จะเข้าในกระบวนการของทางยูเนสโกด้วย ก็คิดว่าเพชรบุรีของเรานะคะ จะได้เดินหน้าเข้าสู่ในเรื่องของการเป็นเมืองที่นานาประเทศนะคะ นานาชาติได้รู้จักนอกเหนือจากเป็นเมืองที่มีอัตลักษณ์แล้ว ยังเป็นเมืองต้นแบบในเรื่องของการสร้างสรรค์ด้วยนะคะ ซึ่งการส่งมอบผลสำเร็จของตัวการทำงานในเรื่องของการพัฒนาชุมชนต้นแบบด้วยการท่องเที่ยวสร้างสรรค์และยั่งยืน เพื่อยกระดับเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีสู่เมืองสร้างสรรค์ นับว่าเป็นข้อต่อนะคะ งานที่สำคัญอันหนึ่งที่ทางกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมและกระทรวงอวนะคะ โดยท่านรัฐมนตรีอวท่านได้มีนโยบายในการที่จะใช้ยุทธศาสตร์ของทางจังหวัดนะคะ ใช้ในส่วนของกระบวนการทางด้านวิจัยนวัตกรรม วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการทำงานร่วมกันนะคะ อย่างผสมกลมกลืน และคาดหวังว่าในส่วนของงานที่เกี่ยวข้องกับววนวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรม จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งสำคัญในการช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตรายได้นะคะให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป ท้ายนี้ในนามของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยนวัตกรรม ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของงานวิจัยและนวัตกรรม รวมถึงในส่วนของท่านผู้บริหารที่อยู่ในภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันขับเคลื่อนในการพัฒนาเชิงพื้นที่ ในการรวมพลังและในการตั้งอกตั้งใจให้กระบวนการต่างๆทำให้ภาคจังหวัดได้มีอนาคตที่กว้างไกลนะคะ และก็ยังสามารถที่จะทำให้เกิดเครือข่ายสร้างสรรค์ตามเป้าหมายของยุทธศาสตร์ของจังหวัดต่อไป ทางวช.ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมเป็นเกียรติในการส่งมอบการวิจัย นวัตกรรมในครั้งนี้ และขออนุญาตที่จะมีการส่งมอบผลงานวิจัยในเรื่องของการ พัฒนาชุมชนต้นแบบนะคะเชิงสร้างสรรค์ อย่างยั่งยืนให้กับจังหวัดเพชรบุรี ที่ดำเนินการโดยมหาวิทยาลัยศิลปากรให้กับจังหวัดเพชรบุรี เพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์เพื่อการพัฒนาจังหวัดสู่เมืองสร้างสรรค์ต่อไป ขอขอบคุณค่ะ
ครับกราบขอบคุณท่านดร.วิภารัตน์ ดีอ่องนะครับผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับ ซึ่งท่านก็ได้กล่าวถึง